สวัสดีครับผม บ่าวโชคมาเก็บผักหวานครับ นี่ก็เก็บไปแล้วกระตาหนึ่ง ครับบ่าวโชคก็มาเก็บต่อครับ นะครับยอดงามๆช่วงนี้ผักหวานมันจะออกยอดดีครับ อากาศมันร้อน ครับ ผักหวานต้องการเสียงแดดได้ครับ ถ้าอากาศร้อนนี่ ออกดีครับยอด ครับยอดงามๆพี่น้อง กระตานี่คาดว่าประมาณร้อยหนึ่งครับร้อยบาทได้อยู่ งามๆพี่น้อง ครับช่วงนี้ออกยอดเยอะ ตามธรรมชาติก็มีครับ ครับอันนี้เอาไว้ ยอดไดอ่อนก็เอาไว้รอบหนาครับ อ่อนแห้ง บางยอดก็เอาไว้ครับนี่คืออันนี้นะครับบาโซก็เอาไว้ เอาไว้เป็นกิ่งต่อไปครับให้มันได้แบบนี้ครับนี่ นี่ครับได้หลายครับนี่นี่ครับ เอาไว้เป็นกิ่งแบบนี้ครับ ยอดเยอะ ถ้ากิ่งมีหลายยอดมันก็หลายครับเท่ากับ ต้องแต่งความครับเก็บน้ำแต่งน้ำ นั่นครับพี่น้องงามๆนี่ครับต้นนี้อลังการครับ เก็บมาแล้วประมาณสิบกว่ารอบครับนับบ่ถ้วนแล้วครับสำหรับต้นนี้ นี่ครับที่บาโซกจงไว้ครับนี่ตอนนี้ ให้ยอดเต็มเลยครับ กิ่งใดมันสมบูรณ์ก็จงไว้ครับ นี่ครับได้กิ่งเพิ่มครับเต็มเลย เพียบเลยครับ ก็เอาไว้เก็บรอบหนาครับพ่อกับเบิ้งเอายอดที่มันพอดี นะครับ แบบนี้นะครับรวบเลยครับ นี่ครับเต็มกำมือพี่น้อง สวยงาม ช่วงนี้ออกหลายครับ ตามธรรมชาติก็เริ่มออกแล้วได้ครับ เพราะว่าไปเอาอยู่ผู้กับแต่เติมน้ำมันไปก็ห้าสิบบาทแล้วครับค่ากินอีกพี่น้อง เพราะว่าคนหนึ่งนี่เบิดประมาณร้อยห้าสิบขั้นต่ำครับเผลอๆกับสองร้อยครับ แต่ว่ามันก็ได้บรรยากาศ ถ้าเขาไปเก็บเองตามธรรมชาติมันจะได้บรรยากาศครับได้ เป็นว่าได้ความท้าทายครับ เขาเห็นผักหวานเขาก็ดีใจเนาะครับเนาะประมาณนั้นครับผม อันนี้เบิ้งครับพี่น้อง ต้นนี้นี่เก็บเป็นรุ่นแรกเลยครับตั้งแต่เดือนธันวาได้ครับเนี่ย ผมเก็บตั้งแต่เดือนธันวาเลยครับ ตอนนี้ก็ยังได้เก็บอยู่ครับ ถือว่าสุดยอดครับต้นนี้ เป็นอย่างที่ได้เก็บต่อเนื่องครับเพราะว่าสารอาหารหลายครับ ใส่ปุ๋ย ขี้งัว เดือนพฤศจิกาครับแล้วก็หลังจากที่เฮาเก็บไปแล้วเดือน พฤษภาครับเฮาก็เซาเก็บ พักต้นครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกเทื่อนึง อ่านี่ครับโอ้เต็ม เต็มเลยครับพี่น้อง ได้เก็บอยู่ครับ ครับพอได้เก็บครับ ตามธรรมชาติก็เริ่มออกแล้วครับพี่น้องครับ ครับเช้านี้กับซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บต่อครับ ตอนนี้ก็ได้ กระตาหนึ่งแล้วครับผมขอบคุณครับ